สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันที่ 29 เดือนพฤษภาคม ปีพ.ศ. 2564 จากเว็บไซต์ MVPKICK.COM วันนี้นะครับเรามีทีเด็ดฟุตบอลแบบคัดเน้นๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกวันเช่นเคยครับสำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนเรามาติดตามรับชมกันได้เลยครับก่อนอื่นรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ให้กับพวกเราด้วยครับและถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลย สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ ลีกผมเลือกไปที่คู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ ซิตี้พบกับทางด้านเชลซีคู่นี้แข่งขันกันในเวลา 02:00 ตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 6 เกม ซึ่งทางด้านแมนเชสเตอร์ ซิตี้นะครับพวกเขาชนะ 3 เสมอ 0 และแพ้ 3 เกม โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับเป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ ซิตี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลซีผลคือเชลซีบุกไปชนะด้วยสกอร์ 1-2 ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ของการพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ ซิตี้กับทางทีมเยือนอย่างเชลซีนะครับทางด้านแมนเชสเตอร์ ซิตี้มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 50% เสมอที่ 0% และแพ้ที่ 50% ครับผม สถิติ 6 เกมหลังสุดของทางด้านแมนเชสเตอร์ ซิตี้นะครับพวกเขาชนะ 4 เสมอ 0 และแพ้ 2 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านแมนเชสเตอร์ ซิตี้นะครับพวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันผลคือแมนเชสเตอร์ ซิตี้ชนะไปด้วยสกอร์ 5-0 ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 นัดหลังสุดของทางด้านแมนเชสเตอร์ ซิตี้นะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 66.67% เสมออยู่ที่ 0% และแพ้อยู่ที่ 33.33% ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 6 เกมหลังสุดของทางด้านเชลซีนะครับพวกเขาชนะ 3 เสมอ 0 และแพ้ 3 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านเชลซีนะครับพวกเขาบุกออกไปเยือนทางด้านแอสตันวิลล่าผลคือเชลซีบุกไปแพ้ด้วยสกอร์ 2-1 ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 นัดหลังสุดของทางด้านเชลซีนะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 50% เสมออยู่ที่ 0% และแพ้อยู่ที่ 50% ครับผม หากให้วิเคราะห์ในคู่นี้นะครับจากสถิติ Head to Head การพบกันกับทั้งสองทีมจะเห็นได้ว่าทั้งสองทีมนั้นมีฟอร์มที่ค่อนข้างสูสีกันเลยทีเดียวเนื่องด้วยในวันนี้เป็นนัดชิงผมเชื่อว่าทั้งสองทีมไม่กล้าเปิดเกมบุกใส่กันแน่นอนวันนี้ผมเชื่อใจทางด้านเชลซีครับผมขอฟันธงว่าเชลซีสามารถชนะทางแมนเชสเตอร์ ซิตี้ได้ด้วยสกอร์ 0-1 ในเวลา 90 นาทีครับผม แล้วมาต่อกันในคู่ที่ 2 กันเลยนะครับผมเลือกไปที่รายการเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษผมเลือกไปที่คู่ระหว่างเบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสวอนซี ซิตี้คู่นี้แข่งขันกันในเวลา 3 ทุ่มตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 6 เกม ซึ่งทางเจ้าบ้านอย่างเบรนท์ฟอร์ดนะครับพวกเขาชนะ 3 เสมอ 2 และแพ้ 1 เกม โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับเป็นทางด้านสวอนซีซิตี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดผลคือเสมอกันไป1-1ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ของการพบกันระหว่างเบรนท์ฟอร์ดกับทางทีมเยือนอย่างสวอนซีซิตี้นะครับทางเจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 50% เสมอที่ 33.33% และแพ้ที่ 16.67% ครับผม สถิติ 6 เกมหลังสุดของทางเจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดนะครับพวกเขาชนะ 5 เสมอ 0 และแพ้ 1 เกม โดยนัดล่าสุดของทางเจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดนะครับพวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบอร์นมัธผลคือเบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านชนะไปด้วยสกอร์ 3-1 ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 นัดหลังสุดของทางเจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดนะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 83.33% เสมอที่ 0% และแพ้ที่ 16.67% ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 6 เกมหลังสุดของทีมเยือนอย่างสวอนซีซิตี้นะครับพวกเขาชนะ 2 เสมอ 2 และแพ้ 2 เกม โดยนัดล่าสุดของทางทีมเยือนอย่างสวอนซีซิตี้นะครับพวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาร์นสลีย์ผลคือเสมอกันไป 1-1 ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 นัดหลังสุดของทางทีมเยือนอย่างสวอนซีซิตี้นะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 33.33% เสมออยู่ที่ 33.33% แพ้อยู่ที่ 33.33% ครับผม หากให้วิเคราะห์ในคู่นี้นะครับจากสถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมเห็นได้ชัดเจนว่าทางเจ้าบ้านอย่างเบรนท์ฟอร์ดนั้นมีสถิติที่ค่อนข้างดีกว่าอย่างชัดเจน วันนี้จากการที่เบรนท์ฟอร์ดต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสวอนซีซิตี้ผมกลับมั่นใจไปที่ทางทีมเยือนอย่างสวอนซีซิตี้มากกว่าครับผมวันนี้ผมขอฟันธงว่าสวอนซีซิตี้สามารถบุกมาชนะทางเบรนท์ฟอร์ดได้ด้วยสกอร์ 0-1 ครับผม เรามาต่อกันในคู่สุดท้ายคู่ที่ 3สำหรับวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการไอร์แลนด์ พรีเมียร์ลีกผมเลือกไปที่คู่ระหว่างลองฟอร์ด ทาวน์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแชมร็อคโรเวอร์คู่นี้แข่งขันกันในเวลา 4 ทุ่มตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติ Head to Head การพบกันกันทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 1 เกม ซึ่ง 1 เกมนั้นนะครับเป็นทางด้านแชมร็อคโรเวอร์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลองฟอร์ด ทาวน์ผลคือแชมร็อคโรเวอร์เปิดบ้านชนะไปด้วยสกอร์ 2-1 ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ของการพบกันระหว่างลองฟอร์ด ทาวน์กับทางทีมเยือนอย่างแชมร็อคโรเวอร์นะครับทางเจ้าบ้านลองฟอร์ด ทาวน์มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 0% เสมอที่ 0% และแพ้ที่ 100% เต็มครับผม สถิติ 6 เกมหลังสุดของทางเจ้าบ้านลองฟอร์ด ทาวน์นะครับพวกเขาไม่สามารถชนะใครได้เลยเสมอ 2 และแพ้ 4 เกม โดยนัดล่าสุดของทางเจ้าบ้านลองฟอร์ด ทาวน์นะครับพวกเขาบุกไปเยือนทางด้านด็อกเฮด้ายูไนเต็ดผลคือลองฟอร์ด ทาวน์บุกไปแพ้ด้วยสกอร์ 4-1 ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 นัดหลังสุดของทางเจ้าบ้านลองฟอร์ด ทาวน์นะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 0% เสมออยู่ที่ 33.33% และผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 นัดหลังสุดของทางทีมเยือนอย่างแชมร็อคโรเวอร์นะครับ พวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 50% เสมอที่ 16.67% และแพ้อยู่ที่ 33.33% ครับผม หากให้วิเคราะห์ในคู่นี้นะครับจากสถิติ Head to Head การพบกันกันทั้งสองทีมจะเห็นได้ชัดเจนว่าทางทีมเยือนอย่างแชมร็อคโรเวอร์นั้นดูดีกว่าอย่างชัดเจน วันนี้จากการที่แชมร็อคโรเวอร์ต้องบุกไปเยือนทางด้านลองฟอร์ด ทาวน์ผมขอฟันธงไปที่ทีมเยือนอย่างแชมร็อคโรเวอร์ครับผมขอฟันธงว่าแชมร็อคโรเวอร์สามารถบุกมาชนะทางลองฟอร์ด ทาวน์ได้ด้วยสกอร์0-2 ครับผม หากสนใจข้อมูลคู่อื่นสามารถเข้ามาดูกันได้ที่เว็บไซต์ MVPKICK.com จัดเต็มทุกแมตช์มาครบทุกคู่ครอบคลุมกว่าใครต้อง MVPKICK.com การวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้เป็นเพียงหนึ่งช่องทางในการวิเคราะห์เท่านั้น และในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเชียร์ฟุตบอล และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ